หล่อแท้ นะครับ พิธีกรบอกว่าให้มากล่าวความรู้สึกนะครับผมก็จะ บอกว่ารู้สึกดีใจตื่นเต้น นอนไม่หลับครับผม คิดมากคิดอีก ส่วน ของผมนี่ก็ ผมคิดว่าผมอยู่ไกลแล้วนะครับยังมีเขาอยู่ไกลกว่าผม แต่ผมจะไม่หยุดในความไปหาเขา มีอะไรก็ ถ้าให้ช่วยอะไรก็บอกมาก็แล้วกันนะครับเพื่อจะเพราะว่าผมอยู่ไกลจะจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ผมอยากให้จัดครั้งต่อไปนะครับผมอยากให้จัดที่แถวบ้านกรวดบ้านเราเราใกล้ๆกัน ศูนย์กลางบ้านกรวด เราเห็นเพื่อนๆว่าทุกปีแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเว้นสักปีนะครับ คือจัดทุกปีแหละครับแต่ว่าน่าจะ เว้นสักปี เพราะว่า จะเอาเงินที่เราเนี้ยมาเป็นกองทุนครับ เอาเงินที่เราออกร่วมกันออกเหมือนกับมาเลี้ยงรุ่นนะครับคนละพันละพันเนี่ยเอาไปเข้า
ก็ยินดีมากนะครับ จะจัดปีไหนปีไหนก็จะไปทุกปี ขอบคุณมากครับ
ท่านอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในตรงนี้นะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผม น้องใหม่คนสุดท้ายเลย วันนี้รู้สึกยินดีนะครับยินดีมากเลยที่ได้เจอเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับ ก็ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าโดยเฉพาะอยากให้เป็นทุกปีเหมือนอย่าง คุณตะบองก็พูดครับเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วครับขอบคุณครับ
กราบเรียนอาจารย์ทั้งสองท่านครับ และกับสวัสดีเพื่อนๆ ผมก็ คิดว่านะครับ ถ้าเราจัดกันแบบนี้ทุกปีทุกปีแล้วก็ที่ใกล้ๆผมว่า ยังไม่ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ผมอยากเสนอผมเสนอเลยครับ เสนอเลยไปจัดที่ ที่ไหนช่องเม็กใช่ไหมครับช่องเม็กบ้านของท่าน ท่านสงวนเป็นไงครับ อันนี้ผมผมเสนอเรื่องจริงนะครับเนี่ยเพราะท่านสงวนบอกผมบอกผมไว้แล้วว่ากระซิบผมว่าถ้าผมมีโอกาสไปพูดเพื่อนเสนอไปจัดที่ช่องเม็กให้เราด้วยนะเรายินดีทุกอย่างเลยเพราะบ้านเขามีพร้อมทุกอย่างครับอันนี้เรื่องจริงครับผมไปเห็นมาแล้วครับมีครบทุกอย่างเลยบ้านของท่านสงวนครับ ครับ ครับแค่นี้ครับ
ทุกทุกท่านและสวัสดี ทุกทุกคนนะคะ ยินดีมากที่ได้พบเพื่อนบางคนในรอบ สามสิบหก ปี บางคนเรียนจบมสามแล้วไม่ไม่มีโอกาสเจอกันอีกเลย แต่มางานนี้เราได้เจอ เอ่อเห็นด้วยนะคะที่จะพบกันทุกปีอย่างปีละครั้งเห็นด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
กราบเรียนคุณครูทั้งสองท่านนะคะดิฉันรู้สึกดีใจมากที่เจอเพื่อนๆอยากจะเสนอจัดทุกปีค่ะ
ครับไม่มีอะไรครับ ก็หลายเสียง หลายวัยนะครับ มันก็ต้องมีความคิดแตกต่างกัน ความคิดแตกต่างกันมันก็จะสรุปได้ว่าเราจะพร้อมกันเมื่อไหร่นะครับ สำหรับผมนั้นไม่มีปัญหานะครับถึงแม้จะอยู่ไกลอยู่ใกล้แต่ใจผมอยู่ใกล้กับเพื่อนตลอดนะครับถ้าช่องเม็กไม่ไหวไปช่องจอมนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับเพื่อนครับ ในส่วนของผมนะครับก็อยากให้มีการจัดนี้ทุกปีนะครับเพราะว่า ที่มาวันปีนี้ปีแรกก็รู้สึกประทับใจเพื่อนๆมากมากครับแล้วก็ยินดีครับที่จะได้รับใช้เพื่อนๆต่อไปครับ
โอ้โห พูดเหมือนตำรวจชุมชน
นะครับ ขอสนับสนุนแนวคิดของอดีตประธานคนนี้นะครับ พวกเราต้องจัดกันทุกปีนะครับเพื่อ เป็นการรวมพลังของบห้าทุกคนครับขอบคุณมาก
ก็สวัสดีครับผมสมิงสมบูรณ์บาครับอาจารย์สมิงสมบูรณ์บาผมก็อยากเสนอให้จัดทุกปีครับดีใจมากที่มาเจอเพื่อนวันนี้ ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ดปีน่าจะได้ครับที่เรามาเจอกันตั้งแต่ผมจบมสามจากบ้านกรวดวิทยาการก็ ไปเรียนต่อนักเรียนสิบ ที่ศูนย์การทหารมาครับผมก็ขอเสนอแนะให้จัดทุกปีครับขอแค่นี้ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมล่วงศรีจันทร์ จัดแบบนี้ก็สนุกดีนานๆจะเจอกันครับผมเพื่อนฝูงทุกคนครับขอบพระอาจารย์ ต่อไปให้มาครบชุดเหมือนเดิมนะครับอย่าให้ขาดให้หายผมเป็นห่วงรักษาสุขภาพด้วยครับผม
สวัสดีครับ ประเสริฐแก้วกล้าครับสองศูนย์แปด ครับ นี่เป็น
ว่าไว้ดังๆเลยมันมันเข่า
ไม่บดีดี เดี๋ยวครับ จาก บ้านกรวดวิทยาคาร จบมศสอง ร่อนเร่พเนจรนะครับสุดท้ายมาเป็นครูอยู่บ้านกรวด เออจากบ้านนอกจือบักสายเพชรใด บักงวน บักสมบูรณ์ พอวันนี้ไปกินใบสมล่ม อยู่หลังโรงเรียน บักพวกบักเก็ตอยู่นั่นคู่เนาะ อันซุ่มนี่อยู่ อันข้างๆโรงเรียน โอ้ย บักวิลัก ผมเนี่ยผมสอบโควต้านะผมเขาก็เอิ้นมามาซุ่มมาจากสุรินทร์นี่เอิ้นบักซวย
ขอประท้วงครับไม่ใช่กินใบสมลมครับกินของป่าครับ
โอ้ยกินของป่าอะไรกับโยนเส้น ไปโยนเส้น เออ ผมไป เขาก็เอิ้นว่าบักซวยบักซวยเนาะ พอผมไปมมสองย้ายไปที่จอมฟ้า สวัสดิ์ระดับสามมาเพิ่นบอกมาจากไสสุรินทร์มันว่าบักซวย เอ้าซวยซวยหนึ่งไปแล้วซวยสองไปแล้ว ก็เลยเป็นตำนานสวยสถานโลกันมาตั้งแต่นู้นแหละนะครับ ก็รักพี่รักน้องอยู่ตรงไหนบางโอกาสรับทราบข่าวคราวตลอดนะครับวันนี้มากับน้องสาวนะที่รู้ใจที่ดูแลตลอดนะครับ ก็ คิดถึงพี่น้องนะครับเขาอาจจะรู้จักพี่น้องเราดีกว่าเราพี่น้องครับ คิดถึง มีพี่น้องของเพื่อนของพวกเรา
อะไรเนี่ย
หลายคนหลายท่านที่จากเราไปก่อนทั้งครูบาอาจารย์เรา
เรียกเสียงภาษาเราเอง
ยังคิดถึงตลอดยังคิดถึงเสมอพี่น้อง
หมดเวลาแล้วครับ
ผมสี่นาที พูดได้สองนาที
สองก็ไปสองนาที
สองคนนี้สองคนนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องครับ ได้โปรดยืนขึ้นครับ พี่น้องครับ
ลำลึกถึงไอ้ไอ้โค้นบอก มันคือ
ขอ พี่น้องได้สงบนิ่ง ส่งจิตใจ สิ่งดีงามให้กับดวงวิญญาณของพี่น้องของพวกเราที่จากไป นะครับคุณครู เถลิงศักดิ์เทวันราม บักโขน ไรอีก บักแง่ บักเจิด บักเจิดบักสวัย
บักสวัย
บักไก่ บักก้อยก็ ยังอยู่นะครับส่งใจของเราครับ
ได้บักสวัย
ครับ ครับขอบคุณพี่น้องครับ และสิ่งดีงามเหล่านี้จะเกื้อหนุน ทั้งชีวิตของพวกเราให้พบแต่ความรุ่งโรจน์ความเจริญดวงวิญญาณของพี่น้องของพวกเราที่จากไปขอให้ประสบแต่สิ่งดีงามตลอดนะครับผมประเสริฐแก้วกล้าครับยังรักพี่น้องคิดถึง
หมดเวลา
ของพวกเราตลอดครับรักและ เคารพทุกท่านทุกคนครับ
พอไม้ไม่ได้กูเองพูดไม่ออก
แม่งพูดเหมือนพอเลยคนนี้
เอาหลักพันนะ
อาการ
ไม่ต้องมา ไม้พี่
เมื่อเราเอ้ยเมื่อเวลาแล้ว
เขมรกลางโอ
มันเบาก่อน
เออ
ขอนอบน้อมแด่พระพุทธธรรมสงฆ์ ขอคารวะท่านอาจารย์พดุง ขอคารวะท่านอาจารย์สมประสงค์ ขอคารวะท่านอาจารย์แม่
หมดเวลา
สวัสดีเพื่อนฝูงทุกท่าน เพื่อนฝูงนี่
ไม่ต้องพูดไปหมดเวลา ลืมลืม โควต้าคนเดียวสอง
อาจารย์แม่ และขอสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ ข้าพเจ้าทุกคน ผู้สึกใจ
น้ำตาลไหลเพราะว่ามันซึ้ง อ่าเดี๋ยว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 เวลาเวลา ปีหน้า ปีหน้าได้จัดจัดปีนี้เพราะปีหน้า ปีหน้าจะไม่มาแล้ว ปีหน้าทศพรเขาจะไม่มาแล้ว ทศพรปัจจนามจะไม่มา ทศพรปัจจนามไม่มาปีหน้า ก็ไม่เป็นไรผมบริจาคที่ล่วงหน้าก็ได้ ขอเดี๋ยว เดี๋ยวขอพูดเป็นหลักการหน่อยสิ เย้ เอาเลย ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ ก็ คิดเห็นอะไรก็ตามกันนะคะ เพราะว่าเสียงส่วนมากว่ายังไงก็ว่านั้นไม่เคยขัดค่ะ แค่นี้ค่ะ
ทุกคนค่ะยินดีที่จะรับใช้เพื่อนทุกคนค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ ครับอาจารย์แม่ครับและเพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่านครับ ก็นานๆได้ถือไมค์ทีเนาะขอโทษเลย คือการจัดผมอยากให้มีการจัดทุกๆปี แล้วก็ให้เราหาสวัสดิการในในรุ่นของเรา สวัสดิการมันมีมีการในแนวทางในการหาหลายๆอย่าง มันไม่ใช่จะต้องเสียเงินทุกคนพันสองเช่นเรา ให้กรรมการขายเบอร์ทองก็ได้ จัดเบอร์ทองเท่ากับเพื่อนช่วยรุ่นและถ้าคนที่ดวงดีก็ได้ทองไปเงินที่เหลือเราก็มาจัดเลี้ยงรุ่น ซึ่งคณะกรรมการเราของอย่างพวกผมก็หลายๆรุ่นเนาะ เหมือนทั้งสงวนเนี่ยทั้งรุ่นตำรวจรุ่นจิโกรุ่นอะไรไม่หมดอ่ะ มันก็เขาก็จัดอย่างนี้มันก็พอถึงเวลาก็จะมีเงินทุนหนึ่งก้อนมา ให้พวกเราก่อนแล้วก็ให้กรรมการเขาได้ทำงานอย่างสะดวก เพราะว่าถ้าเราเราเก็บจากพวกเรามันก็จะขัดสนเรื่องการติดต่อประสานงานต่างๆมันมันเพราะมันต้องใช้ต้นทุน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะจัดงานสองเดือน เราก็ ขายเบอร์ทองก่อนให้หมดสองเดือนแล้วก็จะได้เงินเหลือประมาณห้าหกหมื่นก็ดำเนินการเลยแล้วให้เพื่อนก็ไปบอกเพื่อนที่ขัดสนมาแต่ตัวและใจเท่านั้น นะก็ผมก็อยากจะเสนอแนะอยู่แค่นี้มันน่าจะเป็นแนวทางที่ดีซึ่ง หลายๆที่ผ่านมาเขาทำกัน แต่ถ้าเราอยากให้ดีเราทำสองเดือนครั้งสองเดือนครั้งเราก็จะมีเงินกองทุนของรุ่นอยู่พ่อเสียแม่เสียใครเป็นไรก็สามารถเอาเงินตัวนี้ไปช่วยได้ อันนี้ก็คือสวัสดิการ มันไม่ผิดหรอกตำรวจมันเปิดก่อนมันยังไม่ผิดเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อหวย เอามานั่นแหละแล้วเราเอาจากการซื้อหวยเรามาซื้อเบอร์ทองช่วยรุ่นเราเป็นเงินกองทุน เราไม่ต้องเอามาจัดจากรุ่นที่เหลือก็จากรุ่นไปที่เหลือจากนอกเหนือจากนั้นใครมีญาติเสียอะไรก็ช่วยเหมือนอย่างที่แม่มาได้เสียก็ห้าพันไปช่วยไปเลยเอาเงินกองกลางจะมีคณะกรรมการจะมีบัญชีรายรับรายจ่ายให้ตลอด ที่สามารถตรวจสอบได้ ไว้ใจซึ่งกันและกันแค่นั้นพอครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะ ก็เรียนท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คุณลอยคะเด็กชายลอยค่ะ เอานะคะ ก็เห็นด้วยกับความคิดของ ท่านสังคมนะคะ เพราะว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะคะ ขอก๊อปปี้แล้วก็วางตรงนี้นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ขอ พูดกับเพื่อนนิดนึงนะคะ ที่พวกเราทุกคนมานี้นะคะมาด้วยความ บริสุทธิ์ใจที่มีความรักให้ซึ่งกันและกันนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่าก็ขอให้พวกเรานี้รักษาความบริสุทธิ์ตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ ยั่งยืนต่อไปนะคะแล้วก็เกิดพลังที่เข้มแข็งนะคะ ก็ขอพูดแค่นี้ค่ะ
ก็เห็นด้วยกับคณะกรรมการ นะคะว่าสมควรต้องมีการจัด ทุกปีเพื่อพบปะแล้วก็มีความรักสามัคคีกันเพิ่มมากขึ้นแล้วต่อไปข้างหน้าก็คิด นะคะว่าการจัดงานเลี้ยงรุ่นของเราก็น่าจะมีความพร้อมมากกว่านี้นะคะ คณะกรรมการชุดใหม่ ก็ยังจะให้กำลังใจในการทำงานคณะกรรมการชุดเก่าก็ลอง สนับสนุนในการทำงานต่อไปกลุ่มของเราจะได้มีความ พร้อมแล้วก็มีความรักสามัคคีกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ